รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่างสร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh
Morning Story
แน่ๆเลยอะวันนี้
เฮ้ย
โอ้นี่มีสูตรแก้หวัดด้วย ผลไม้สมุนไพรก็แก้หวัดได้ด้วยนะ โอ้ยพี่แม็กคะเลิกไอเลิกจามกันได้แล้วค่ะ ทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
ค่
ครับพ
ค่ะ
ะ
บกับพวกเราได้นะครับ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยครับ ในเวลาดีๆ แบบนี้ทางโมเดิร์นไดทีวีครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆ อยากจะบอกเล่ากันนะครับทำยังไงพี่เอมม่าครับ
แน่นอนค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็กดมาที่หมายเลข 4111220 นะคะ ส่งข้อความดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว เรื่องของความสวยความงาม รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรายการอยู่นะ
ครับ
สามารถที่จะส่งทริคดีๆ ในการที่จะดูแลลูกน้อย ป้องกันลูกน้อย ให้พ้นจากอาการโรคหวัดในช่วงหน้าฝนแบบนี้นี่แหละค่
ใช่แล้ว
ค่ะหรือจะติดตามพวกเราได้ทาง
ะ
Facebook หรือ Instagram ของ Morning Story ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ค่ะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว สิ่งที่น่าเป็นห่วงนั่นคือเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่อย่างเราโดนฝนนิดๆหน่อยๆ
ใช่
ก็อาจจะเป็นหวัดได้ เมื่อกี้แอบเห็นพี่สองคนไอแล้วก็จามด้วยนะคะ
ใช่พี่กระหม่อมยิ่งบางอยู่ด้วย <laughs> จะเป็นหวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงในตอนนี้เนี่ยคือเด็กๆครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยภูมิต้านทานอันดับแรกเลยต้องน้อยกว่าผู้ใหญ่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความสนุกสนานความซนที่จะไปเปื้อนเลอะเทอะอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นพาหะนำโรคทั้งนั้นเลย
ค่ะ
วันนี้ครับรายการ
ค่ะ
Morning Story ก็เลยมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาเล่าสู่กันฟังในช่วงของ
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
ในฐานะที่เมย์เป็นกูรูเรื่องของอาหารการกินค่ะ วันนี้มีเมนูสำหรับลูกน้อยอายุ 9-10 เดือนค่ะ นั่นก็คือโยเกิร์ตมะละกอค่ะ เมนูนี้สามารถต้านหวัดได้นะคะ
จริงเหรอ
โยเกิร์ตมะละกอนี่ประกอบด้วยอะไรครับ
แน่นอนค่ะ ต้องมีโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ที่ไขมันต่ำ
หน้านี้
แล้วก็มะละกอสุกค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะคะคือคอนเฟกต์บดละเอียดค่ะ
โอ้โหแล้วเอาไปทำยังไงอะคะ
อ๋อ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำมะละกอ 4 ชิ้นค่ะ
สี่ชิ้น
ค่ะ
ทำไงปั่นเลยใช่ไหมฮะ
ปั่นจนละเอียดเลยนะคะพี่แม็กใช่ค่ะ
โอเคปั่นแล้วนะ
พอเราสังเกตว่ามะละกอเริ่มละเอียดแล้วนะคะเราก็ใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ
ละเอียดพอดีเลย
ค่ะโยเกิร์ต
ใส่เทลงไปทั้งถ้วยเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะใช้ช้อน
อ๋อใช่ช้อนใช้ช้อน
ด้วยค่ะ
โอเค ใส่ลงไปอยู่บ้านนี่เทหมดแล้วนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะพี่แม็กปั่นมะละกอกับโยเกิร์ตให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
โอเค โอเคได้จ้ะ ฮึบ ไปแล้ว
สีสวยน่าทานไหมคะ
สีสวยมากคล้ายๆกับแครอท
เด็กๆต้องชอบนะคะ
ค่ะ พี่แม็กคะหลังจากนั้นค่ะขอแถมมะละกออีกสัก3ชิ้นค่ะ
โอเคได้เลยใส่3 ชิ้นอุ้ยสีเหมือนครีมสลัดเลยพี่มา
แน่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยมากสวยมากเรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็ปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ปิดฝาด้วยนะครับเดี๋ยวพุ่ง
ค่ะ
คือคุณแม่สามารถเติมให้ตามใจชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยต้องเท่ากัน
ว้า
ค่ะ
อืม
พี่แม็กคะเริ่มละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วหลังจากนั้นเทใส่จานเลยค่ะ
ขา เทเลยใช่ไหมแป๊บนึงนะ
หอมใช่ไหมล่ะ
หอมมากสีก็สวยมากเลยพี่เทนะ
ค่ะ
เอาแค่สวยงามแล้วกันนะ
ค่ะ หอมใช่ไหม
พอยัง
อีกนิดนึงค่ะ
เด็กๆน่าจะทานง่ายนะคะเพราะ
นิดนึงนะ
ใช่ค่ะพอแล้วล่ะค่ะพี่แม็ก
ว่าละเอียดมากเลย
โอเคครับ
หลังจากนั้นค่ะเราใช้มะละกอสุกที่เราสับเป็นชิ้นๆนะคะ
อือฮึ
โรยหน้าเพื่อความสวยงามค่ะ
อ่ะ
มาดูซิจะสวยหรือเปล่า
ดึงดูดใจให้เด็กๆอยาก
<laughs>
ใช่
ทานไงคะ
เอาแต่ก็น่ารักดี
ค่ะ โรยหน้าด้วยคอนเฟกนี่
โอ้โห
น้องแม็กคะ
พี่แม็กค่ะ
ได้ฮะ
ชิมค่ะ
เดี๋ยว ทำไมทำเสร็จแล้วต้องพี่แม็กขาด้วยโอเคขอชิมหน่อยแล้วกันนะครับชิมให้คุณผู้ชมรู้ด้วยครับว่ารสชาติอร่อยขนาดไหน
เอาเนื้อมะละกอด้วยค่ะพี่แม็ก
เอาเนื้อมะละกอด้วยค่ะ
จะได้คุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วน
นี่ครับคุณผู้ชมครับชิมแล้วนะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะน้องแม็กคะ
อืม
ค่ะน้องเมย์คะเมนูจานนี้เนี่ยได้ประโยชน์อย่างไรแล้วก็มันช่วยต้านหวัดได้จริงเหรอคะ
อืม
แน่นอนค่ะเมนูนี้นะคะเนื่องจากว่ามีมะละกอเป็นตัวชูโรงนะคะมะละกอค่ะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 รวมไปถึงพระเอกของวิตามินนั่นก็คือวิตามิน
อือฮึ
C ที่สูงมากๆเลยค่ะ
พอแล้วค่ะน้องแม็กคะพอแล้วค่ะอาหารเด็กค่ะ
อืม อร่อยมากคือผมกำลังจะบอกพี่มากครับว่า
ค่ะ
โยเกิร์ตเนี่ย มีประโยชน์ด้วยนะคือโยเกิร์ตเนี่ยจริงๆแล้วเขามีเขาเรียกว่าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสอยู่
จริงเหรอ ค่ะ
ค่ะ
ข้างในตัวโยเกิร์ตของเขาช่วยให้เข้าไปช่วยเหลือทำให้ไม่เกิดโรคภายในกระเพาะอาหารในลำไส้ได้ด้วย
อ๋อ
อืม
เยี่ยมนะ
จริงเหรอ
ค่ะ
สุดยอดอร่อยด้วย
แต่วันนี้ของพี่นะคะมีสิ่งที่เรียกว่าต้านหวัดได้เช่นเดียวกัน
อืมอะไรเอ่ย
ภูมิปัญญาชาวบ้านสมุนไพร้ไทย
โอ
หอม
หอมแดง
หอมแดงเนี่ยนะ
ใช่แล้วต้านหวัดได้จริงนะคนโบราณนะคะน้องเมย์เขาจะเอาไปบุไปทุบแล้วก็ห่อผ้าขาวบางไว้แล้วก็วางไว้ที่หัวนอนของเด็กค่ะแค่
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี้นะคะเวลาเด็กนอนหลับก็จะสูดอายของกลิ่นของหอมแดงนี่แหละค่ะช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกได้นะค
ครับ อ๋
ค่ วันนี้นะคะหวังว่าคุณแม่คงจะได้เมนูเสริมต้านหวัดให้กับลูกน้อยได้ทานกันนะคะ
ใช่แล้วแล้วเราก็มีเมนูนะครับที่สามารถที่จะช่วยเหลือจากภายในสู่ภายนอกให้แล้วนะครับกับลูกๆ แต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับหน้าฝนแบบนี้อันตรายมากๆสำหรับโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
แน่นอนแหละมันต้องมีโรคไข้หวัด
ใช่
แต่มันมีโรคอยู่ชนิดหนึ่งครับที่เหมือนกับไข้หวัดมากๆเลย
ค่ะ
และเป็นเชื้อไวรัสที่รุนแรงมากๆนั่นก็คือ RSV นั่นเองคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะฆ่าชีวิตเด็ก ๆ ได้เลย เอาเป็นว่าในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามและทำความรู้จักกับเชื้อไวรัส RSV กันสักครู่เดียวกับ Morning Story ครับ
ถ้าลูกมีอาการไข้หวัด ลองหาเกสรดอกบัวหลวงมาฝนกับน้ำซาวข้าว หรือจะใช้เป็นน้ำผึ้งก็ได้ แล้วนำไปให้ลูกน้อยค่อยๆจิบ จะช่วยแก้อาการไข้หวัดได้
ถ้าเกิดว่าเป็นโรค RSV ขึ้นมา แล้วมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตมันเสี่ยงมากไหมฮะต่อการที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สร้างสุขล้นใจส่งต่อรอยยิ้มทั่วไทยกับมหกรรมความสุข Thailand Happiness พบคอนเสิร์ตจากทัพศิลปินยอดฮิต ทั้งป๊อป แดนซ์สากลลูกทุ่งชอบของสุดเก๋ทำมือทั้งไทยและเทศ ชิมอาหารพื้นเมือง 5 ภาค สุดเซอร์ไพรส์ไปกับกล่องของขวัญศิลปินสุดกรี๊ดท่องอุโมงค์แห่งดวงดาว อลังการขบวนพาเหรดท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ 25-26 กรกฎาคมนี้บ่าย3ถึงเที่ยงคืนตั้งแต่หน้าสยามพารากอนจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์ความสุขจะท่วมท้นคนไทย Thailand Happiness การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดให้
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าว แก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอน ผมเลือกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
โลตัสโลตัสน่องไก่เขียวมันสะใจ ซื้อน่องไก่บิ๊กบึ้ม
อร่อยไม่เหมือนใคร โลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่ อร่อยสามรส
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไง มันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรุงเทพมหานครประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่ทราบครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับ ผมยังไม่เคยเห็นมันใสเลยครับ
ร่วมกันคืนคลองใสให้กทม องค์การจัดการน้ำเสีย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียว ไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์
Morning Story.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Morning Story ในช่วงเรื่องดีๆอยากคุย ซึ่งช่วงที่แล้วค่ะน้องแม็กซ์นะคะ ก็ได้มีการทิ้งท้ายเอาไว้ให้มีการเฝ้าระวังอันตรายจากโรคเชื้อไวรัส RSV นะคะ ซึ่งบางรายค่ะอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ กรณีนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับทางด้านน้องนบลูกชายสุดที่รักของคุณแม่นาเดียนะคะ ซึ่งเขาเองค่ะ ก็ได้มีการแชร์ แล้วก็เตือนไปยังคุณพ่อคุณแม่ให้ระวังโรคนี้ในช่วงหน้าฝนที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกน้อย และวันนี้นะคะเอมม่าเองก็ได้มีโอกาสไปสำรวจความคิดเห็นของพ่อแม่ผู้ปกครองในการที่จะรับมือกับเชื้อไวรัสอันตรายเหล่านี้ที่จะไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกรักของคุณไปติดตามกันเลยค่ะ
อย่างเรื่องฤดูฝนเนี่ยก็เวลาพาไปไหนก็ต้องดูอากาศก่อนนะคะแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็มีส่วนสำคัญแล้วก็อากาศมันเปลี่ยนก็อาจจะมีเรื่องน้ำมูกอะไรอย่างงี้ก็ต้องคอยเช็คอาการติดตามอาการลูกนิดนึงค่ะคือจากอากาศปกติคือมันเป็นไปได้ที่อยู่ๆถึงแม้ว่าลูกจะไม่ได้โดนฝนอะไรก็เป็นน้ำมูกได้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะค่ะก็ต้องระวังกัน
แล้วถ้าเกิดยิ่งไปในที่ที่แบบบางทีมีเด็กเยอะๆตามไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดง่าย แล้วก็จะติดหนักกว่าเชื้อทั่วๆไปอะค่ะเหมือนกับให้ความใส่ใจเขาอะค่ะบางทีเขาติด บางทีเห็นมีอาการเล็กๆน้อยๆแล้วเราไม่ได้สนใจเงี้ยต่อไปเขาอาจจะเป็นมากขึ้นหรือเปล่าต้องค่อยๆดูใกล้ๆชิดน่ะค่ะ
เรื่องอาหารก็สำคัญค่ะ เพราะว่าอาหารก็มีประโยชน์ในการสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย ก็จะเน้นให้กินทั้งโปรตีนทั้งคาร์โบไฮเดรตอะไร แล้วก็พืชผักธัญญาหารให้ครบอะค่ะส่วนใหญ่ ก็แล้วก็จะมีพวกมื้อนมที่เป็นอาหารเสริมก็สำคัญเช่นกันค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากถึงคุณแม่นะคะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแล้วนะคะก็เด็กๆก็เป็นหวัดกันเยอะนะคะก็ยังไงก็ดูแลกันด้วยแล้วก็เวลาจะไปไหนก็เช็คสภาพอากาศก่อนเดินทางดีกว่านะคะ
จากความคิดเห็นของเหล่าผู้ปกครองที่ยังไม่รู้จักอันตรายของเชื้อไวรัสชนิดนี้ วันนี้ Morning Story ค่ะ ก็จะมาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกันให้เต็มที่เลยนะคะ โดยที่น้องแม็กและน้องเมย์ค่ะ รอเราอยู่ที่ห้องรับแขกของ Morning Story แล้วค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอมม่าครับ คุณผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะครับตอนนี้กำลังเป็นกังวลกันอยู่แน่ ๆ ครับสำหรับโรคที่อาจจะไม่รู้จักนะครับหรือว่าโรคที่เอ๊ะนี่มันคือโรคอะไรบางคนก็อาจจะพาลูกน้อยนะครับไปพบแพทย์ได้ช้าเกินไปเพราะว่าคิดแค่ว่าเป็นแค่โรคไข้หวัดธรรมดาเท่านั้นแต่จริงๆแล้วอาจจะติดเชื้อไวรัส RSV ที่มีความรุนแรงมากกว่าเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับผมก็อยู่กับแพทย์หญิงสาวิตรีผดุงพักนะครับกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้โรงพยาบาลนครธนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอแอนสุดสวยนะ
ค่ะ
ค่
วันนี้นะครับขออนุ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ญาตนะครับอันดับแรกเลยพี่ขออนุญาตถามเลยครับว่า
ค่ะ
RSV จริงๆแล้วมันคือเชื้อไวรัสคือโรคอะไรครับ
มันชื่อเต็มๆของมันนะคะคือ respiratory syncytial virus
ครับ
มันคือเชื้อไวรัสทางเดินหายใจตัวหนึ่งแต่ว่านิสัยของมันจะต่างกับไวรัสทางเดินหายใจตัวอื่นที่มันชอบลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่าง
ค่ะ
อืมครับผม
ทางเดินหายใจส่วนบนของคนเราก็ไล่ตั้งแต่จมูก
ครับผม
ปากคอนะคะแล้วก็มาที่หลอดลม
ครับ
พอเริ่มลงไปส่วนล่างเป็นหลอดลมฝอยไปที่ปอด
อืมครับ
คราวนี้มันก็เลยจะมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าไวรัสหวัดทั่วๆไป
คือเหมือนมันลึกมากขึ้นมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าหน้าที่การทำงานของหลอดลมฝอยหรือว่าปอดมันมีหน้าที่ ใช้ในการหายใจแลกเปลี่ยนออกซิเจนอย่างเงี้ยค่ะพอมันไปติดเชื้อมีการอักเสบตรงนั้นมันก็อาจจะทำให้มีการพร่องออกซิเจนเหมือนเป็นปอดอักเสบปอดบวมได้ค่ะ
ครับครับ อืม
คุณหมอคะแต่ถ้าไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่ารักษายังไงบ้างอะคะ
เออ
ในเอาเรื่องของอาการก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่ามันลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างเนี่ย
ค่ะ
ลูกของเราก็อาจจะมีอาการหายใจเร็วหายใจหอบ
ค่ะ
บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้สังเกตว่าเขาเริ่มหายใจจมูกบานแล้วหรือว่าหน้าอก
ค่ะ
อืม
เนี่ยโป่งหรือว่ายุบไปเลยเวลาหายใจ
อื มค่ะ
ครับครับ
อย่างนี้ถ้ามีแบบนี้ก็ควรที่จะรีบมาโรงพยาบาลแสดงว่าอาจจะไม่ใช่เป็นไข้หวัดธรรมดาแล้ว
อืมนี่คือ
อ๋อ
ค่ะ
สาเหตุที่แตกต่างจากหวัดใช่ไหมคะ
ใช่นี่คืออาการสำคัญที่แตกต่างกันค่ะ
ค่ะ
อ้อๆๆ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็คือปัจจัยสำคัญเลยก็คือช่วงนี้เป็นหน้าฝนการที่เป็นหน้าฝนเนี่ยอากาศมันชุ่มชื้นทำให้
ครับ
ค่ะ
เชื้อไวรัสเนี่ยมันแบ่งตัวมีการเพิ่มจำนวนแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นเราก็เลย
ครับ
ค่ะ
พบโรคนี้ได้มากในช่วงหน้าฝน
อ๋อ
ปัจจัยอื่นๆก็คือการที่เด็กๆชอบไปอยู่รวมๆกันในเนอร์
ครับ
ค่ะ
เซอรี่ใน day care หรือว่าไปเที่ยวห้างอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เชื้อมันยิ่งแพร่กระจายได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณหมอคะมาอีกอย่างที่คุณหมอบอกว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าลูกๆของเราเนี่ยอาจจะเป็น RSV แล้วถ้าไม่ใช่ฤดูฝนสามารถจะเป็นโรคนี้ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นได้ไหมครับ
จริงๆโรคนี้ค่ะพบได้ตลอดปีแต่ว่าช่วงหน้าฝนก็จะเจอได้ค่อนข้างเยอะอย่าง
ค่ะ
อืม
เช่นช่วงนี้ค่ะในที่โรงพยาบาลของหมอเองก็จะมีคนไข้ที่เป็น
ครับ
RSV เต็มวอร์ดเลยค่ะ
อ๋อคือเหมือนมันพอเป็นหน้าฝนปุ๊บการกระจายของเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างและในช่วงระยะเวลาในการรักษานะครับจริงๆแล้วใน RSV มีช่วงระยะเวลาที่สามารถกำหนดได้ไหมครับว่าเดี๋ยวก็หายวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือกินยา7วันหาย
จริงๆแล้วมันเป็นเชื้อไวรัสไม่มียาที่จะสามารถไปฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้ได้นะคะการรักษาคือการรักษาประคับประคอง
ครับ อืม
ร่างกายเราเนี่ยจะกำจัดเชื้อไปเองภายในระยะเวลาประมาณ 7-10 วัน
อืมแล้วปัจจัยจริงๆแล้วการทำให้ไม่ติดเชื้อ
ค่ะ
ไวรัส RSV เนี่ยคืออะไรครับ
อาจจะป้องกันไม่ได้ 100% นะคะแต่ว่าก็หลักการคร่าวๆก็คือเรื่องสุขอนามัยการ
ครับ ครับ
ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆไม่จับของ
อืม
ร่วมกับคนอื่นใช้ช้อนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่ที่มีชุมชนแออัด
อืมครับผมแล้วในลำดับเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเป็นโรค
ค่ะ
RSV ขึ้นมาแล้วมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตมันเสี่ยงมากไหมครับต่อการที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆอะครับ
จริงก็ถือว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรา
ครับ
ไม่ได้ detect อาการของลูก
ครับ
ว่าตอนนี้เริ่มมีการลงปอดแล้วนะเริ่มมีปอดอักเสบเริ่มมีหลอดลมฝอยอักเสบแล้วปล่อยให้มีเสมหะอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กอาจจะหายใจไม่ออกแล้วก็เขียวได้
ครับ โรคที่รุนแรงถึงขั้นทำให้บุตรหลานของท่านเนี่ยเสียชีวิตจริงๆแล้วมันมีโรคอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้
จริงๆมันมีเยอะมากเลยค่ะ RSV นี่ก็ทำให้เสียชีวิตได้ไข้หวัดใหญ่ในเด็กเล็กถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยถ้าเกิดติดไข้หวัดใหญ่มีโอกาสลงปอดเป็นปอดบวมรุนแรงได้อะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ โรคหนึ่งละ ไข้หวัด ครับ ก็เสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน
จริงๆโรคมือเท้าปากดูเหมือนจะไม่รุนแรงนะคะแต่ว่ามันมีสายพันธุ์ที่เป็นเรียกว่าสายพันธุ์ดุอะค่ะ
สายพันธุ์ดุ
ค่ะ
ใช่
เป็นสุนัขหรือเปล่าครับเนี่ยสายพันธุ์ดุ
มันจะเป็นสายพันธุ์ชื่อว่า Enterovirus 71อะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สายพันธุ์นี้เนี่ยมันจะขึ้นสมองได้ทำให้สมองอักเสบแล้วก็เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
สามโรคโดยประมาณแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปทุกอย่างแก้ได้ใช่ไหมครับรบกวนคุณหมอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ครับที่กำลังชม
ใช่แล้วนะคะ
Morning Story ในวันนี้อยู่ครับ
ยังไงก็ช่วงนี้หน้าฝนนะคะก็มีโรคระบาดเยอะค่ะก็อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ให้ดูแลน้องๆพยายามอย่าพาเขาออกไปที่ที่มีคนเยอะๆนะคะเพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายปัจจุบันโรคที่เราพูดถึงกันวันนี้ RSV กับมือเท้าปากยังไม่มีวัคซีนแต่ว่าโรคไข้หวัดใหญ่ที่หมอพูดไปตอนนี้มีวัคซีนแล้วก็อยากให้พาน้องๆไปรับวัคซีนด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรายการ Morning Story นะคะคงได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรค RSV แล้วก็โรคมือเท้าปากรวมถึงโรคต่างๆที่มากับสายฝนด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยรับมือได้ต้องขอขอบคุณคุณหมอสาวิตรีผดุงพักมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็คือการดูแลรักษาตัวเราเองเบื้องต้นให้ดีที่สุดไม่ว่ากินร้อนช้อนกลางหรือว่าการ
ค่ะ ใช่แล้วล้างมือบ่อยๆค่ะ
ล้างมือใช่ไหมหลายๆเรื่องนะครับก็ควรที่จะแบบว่าเข้าไปดูแลตรงนี้ใส่ใจรายละเอียดสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังมีกันต่อในช่วงหน้านะครับกับ
ค่ะ
Morning Story ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ น้องเมย์น้องแม็กชอบเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
เมย์ก่อนเลยเมย์ชอบไปเที่ยวที่ตลาดน้ำนะเพราะว่าตลาดน้ำเนี่ยจะทำให้เราเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่พายเรือ่
ค่ะ ใช
มาขายของและที่สำคัญของที่เขามาขายคือของ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ไอเอ๋ยดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
สร้างสุขล้นใจส่งต่อรอยยิ้มทั่วไทยกับมหกรรมความสุข Thailand Happiness พบคอนเสิร์ตจากทัพศิลปินยอดฮิต ทั้งป๊อป แดนซ์สากลลูกทุ่งช็อปของสุดเก๋ทำมือทั้งไทยและเทศ ชิมอาหารพื้นเมือง 5 ภาค สุดเซอร์ไพรส์ไปกับกล่องของขวัญศิลปินสุดกรี๊ดท่องอุโมงค์แห่งดวงดาว อลังการขบวนพาเหรดท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ 25-26 กรกฎาคมนี้บ่าย3ถึงเที่ยงคืน ตั้งแต่หน้าสยามพารากอนจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์ความสุขจะท่วมท้นคนไทย Thailand Happiness การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดให้
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าว แก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอน ผมเลือกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก
แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ
ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
Morning Story.
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศอิมิเนนต์
Morning Story.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Morning Story นะคะ ในช่วง108เรื่องเด็ด
107 เรื่องดี
107 เรื่องดี วันนี้พี่เอม่ามีอะไรมาฝากคะ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบท่องเที่ยวเลยล่ะค่ะ
อืม
น้องเมย์น้องแม็กชอบเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
เมย์ก่อนเลย
อืม
เมย์ชอบไปเที่ยวที่ตลาดน้ำนะเพราะว่าตลาดน้ำเนี่ยจะทำให้เราเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่พายเรือ่มาขายของและที่สำคัญของที่เขามาขายคือของกิน
ค่ะ ใช
โอ้โห
อร่อยอร่อย
ไอเรื่องของกินมาก่อนเลยนะของพี่เนี่ยผมจะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับหน้าฝนแบบนี้ต้องไปเล่นล่องแก่ง
<laughs> ค่ะ โอ้โห น่าไป
น้ำมาแบบแรงๆนะสนุกแน่นอน
ถึงว่าดำปิดปีเลย
น้องๆไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะตอนนี้ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจัดแคมเปญสุดพิเศษค่ะยกสถานที่ท่องเที่ยวนะที่เด็ดที่ดังเนี่ยมาไว้ใจกลางกรุงเลยนะ
ทำไมฮะ จริงเหรอ
จริงๆเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะคะจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
เรื่องดีๆยามเช้าวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศก็ประทับใจในความสวยงามไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมนะคะหรือว่าการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติค่ะก็เรียกว่าสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับนักท่องเที่ยวและวันนี้นะคะทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มีการจัดแคมเปญสุดพิเศษค่ะคืนความสุขให้กับประชาชนภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่า Thailand Happiness Street Festival นะคะซึ่งด้านในนั้นเนี่ยจะมีความน่าสนใจและมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะตามเอมม่าไปดูเลยค่ะ ค่ะเมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อยากที่จะแบ่งปันให้กับชาว
โอเคค่ะ
Morning Story เนี่ยนะคะไปเที่ยวเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะ
อยากจะแนะนำสมุยค่ะทะเลใต้ทะเลสวยค่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีกิจกรรมมี activity ให้ทำอีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ทะเลพัทยานี่แหละครับดีที่สุดแล้วนะครับที่นั่นนะครับจะรวบรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เด็กๆสามารถไปเที่ยวได้สวนสนุกต่างๆตลอดทั้งทะเลพัทยาก็มีให้เราได้เที่ยวกันด้วยครับ
หลักๆเลยเนี่ยเวลาเที่ยวเนี่ยสิ่งที่ทำให้มีความสุขคือเรื่องของอาหารนะคะ เวลาไปเชียงใหม่เนี่ยก็จะชอบทานไส้อั่วแล้วก็น้ำพริกอ่องนะคะ แล้วก็ที่สมุยเนี่ยก็จะไปทานแกงเผ็ดเห็ดหลุบซึ่งอร่อยมากใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองนึกดูมันจะเป็นเห็ดที่พอเคี้ยวเข้าไปแล้วมันจะกรุบๆนิดนึงนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ลองไปเที่ยวที่สมุย แล้วก็ไปสั่งอาหารจานนี้รับรองว่าทานแล้วต้องติดใจค่ะ เมื่อกี้นี้แค่มาเป็นแบบขบวน
วัตถุประสงค์ของการจัดการครั้งนี้ การจัดงานครั้งนี้คือส่งสายออกไปว่าเมืองไทยพร้อมที่ต้อนรับท่านแล้ว นอกจากจัด Street Festival เนี่ยเรายังมีเชิญบล็อกเกอร์ทั่วโลกมาดูด้วยว่าเมืองไทยเป็นยังไงก็เราคิดว่าเราพร้อมที่ต้อนรับแล้วล่ะนักท่องเที่ยว
ค่ะ และไฮไลท์ของงานนี้ล่ะคะ มีความพิเศษอย่างไรคะท่านคะ
ก็ผมได้ทราบว่าทุก street มีความหมาย มีของเล่นของสนุก อาหารการกินของช้อปปิ้งไฮไลท์สุดๆดนตรีที่เราเชิญมาเยอะเอาอย่างตัวอย่างง่ายๆดาเอนโดฟินหญิงล
อาใช่ใชี่ค่ะ
อีกเยอะแยะมากมายที่เราจะเชิญมา
ค่ะ
ยังไม่อยากบอกให้ท่านมาดูเอง ที่เราเก็บซ่อนไว้ก็มี เราไม่อยากบอกเป็นไฮไลท์ถ้ามาตื่นตัวมาดูเอง
อืม มีอุบไว้ นะคะเอาละค่ะฝากถึงชาว
ได้
Morning Story ที่รับชมผ่านทางช่อง 9 นะคะ ให้มาเที่ยวงานนี้หน่อยค่ะท่านคะ
ครับก็ท่านรับข่าวตอนเช้าๆวางแผนดีๆบ่าย 3 25 26 กรกฎาคมนี้ เตรียมตัวให้พร้อมครับ ตื่นแต่เช้าฟังข่าวเสร็จ มาเลยครับเราประสงค์ต้อนรับครับ Street Festival รอท่านอยู่ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ น่าสนใจไหม
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
อย่าพลาดนะ 25 26 นี้เนี่ย พลาดเนี่ยพี่โกรธจริงๆด้วยนะ
โอ้เรื่องดีแบบนี้ผมไม่พลาดอยู่แล้วครับผม แต่วันนี้ฮะ เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ Magic Farm Fresh เกลือปรุงทิพย์และเครื่องปรับอากาศ Eminent ครับ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับ Morning Story ในวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะเราจะมาพร้อมกับศิลปินหนุ่มตาน้ำข้าวที่หล่อมากๆเลยที่สำคัญร้องเพลงไทยได้ชัดแล้วก็เพราะมากๆแต่
โอ้โฮ
ใครอะ
ขออุบไว้ก่อนว่าเป็นใครถ้าอยากรู้นะคะต้องติดตาม Morning Story ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครบอกได้ไหมฮะ
ไม่บอกไม่บอกหล่อ
บอกหน่อย
เรื่องดีๆยาม
กว่าพี่แม็กอีก
เอา
เช้า